ปรมัตถทีปนี อรรถกถา ขุททกนิกาย วิมานวัตถุ คันธารัมภกถา ข้าพเจ้าขอไหว้พระพุทธเจ้า ผู้มีพระมหากรุณา เป็นนาถะ ทรงข้ามสังสารสาคร ด้วยไญยธรรม ทรงแสดงธรรมอันละเอียดลุ่มลึก มีในอันวิจิตร ข้าพเจ้าขอไหว้พระธรรมอันสูงสุด ที่แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงบูชา ซึ่งเป็นเครื่องนำผู้สมบูรณ์ด้วยวิชชาและจรณะ ออกไปจากโลก ข้าพเจ้าขอไหว้พระอริยสงฆ์ผู้สมบูรณ์ด้วยคุณ มีศีลเป็นต้น ตั้งอยู่ในมรรคผล เป็นบุญญาเขต อันยอดเยี่ยม บุญใดเกิดจากการไหว้พระรัตนตรัย ดังกล่าวมานี้ ขอข้าพเจ้าเป็นผู้อันอำนาจบุญนั้นกำจัดอันตรายในที่ทั้งปวง บุญใดๆ อันเทวดาทั้งหลายทำไว้ในชาติก่อนๆ เทศนาอันใดที่ทำผลแห่งกรรมให้ประจักษ์ ดำเนินไปโดยการถามและตอบของเทวดาเหล่านั้น โดยแยกสมบัติคือ ผลมีวิมานเป็นต้นของบุญนั้นๆ พระอรหันต์ทั้งหลายผู้เชี่ยวชาญแต่ก่อน สังคายนาเรื่องใดไว้ในคัมภีร์ขุททกนิกาย โดยชื่อว่าวิมานวัตถุ เพราะฉะนั้นจักยึดในที่มาในอรรถกถารุ่นเก่านั้น เมื่อจะประกาศนิทานทั้งหลายในเทศนานั้นๆโดยพิเศษ จักแต่งคาถาพรรณนาอรรถอันงาม ซึ่งหมดจดดีไม่สับสน มีวินิจฉัยอรรถอย่างละเอียด ไม่ผิดลัทธิสมัยของพระเถระทั้งหลาย ผู้อยู่ในพระมหาวิหารตามกำลัง ขอสาธุชนทั้งหลายจงตั้งใจฟังวิมานวัตถุนั้นของข้าพเจ้า ซึ่งกำลังกล่าวอยู่โดยเคารพเถิด ถามว่าวิมานวัตถุนี้ใครกล่าว กล่าวที่ไหน กล่าวเมื่อไหร่ และกล่าวเพราะเหตุไร ตอบว่า วิมานวัตถุนี้ดำเนินไปโดยกิจสองอย่างคือ ถามและตอบ ในกิจสองอย่างนั้น คาถาคำตอบเทวดาทั้งหลายนั้นๆกล่าว ส่วนคาถาคำถาม บางคาถา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส บางคาถา ท้าวสักกะเป็นต้นตรัส บางคาถา พระสาวกเถระทั้งหลายกล่าว แม้ในคาถาคำถามนั้น คาถาส่วนมาก ท่านมหาโมคคัลลานะ ผู้สร้างสมภาร คือ บุญและญาณ เพื่อเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บำเพ็ญสาวกบารมีมาเนิ่นนาน โดยลำดับถึงหนึ่งอสงไขยกำไรแสนมหากัป จนถึงที่สุดแห่งสาวกบารมีญาณหมดสิ้น ซึ่งมีคุณพิเศษมีอภิญญาหก และปฏิสัมภิทาสี่เป็นต้นเป็นบริวาร ดำรงอยู่ในตำแหน่งอัครสาวกรูปที่สอง อันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสถาปนาไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ในเหล่าภิกษุสาวกผู้มีฤทธิ์กล่าวไว้แล้ว ก่อนอื่นพระเถระเมื่อจะกล่าวก็เที่ยวเทวภูมิจาริก ไปเพื่อเกื้อกูลโลกไถ่ถามเทวดาทั้งหลาย ในเทวโลกแล้วกลับมามนุษยโลกอีกทำคำถามและคำตอบไว้รวมกันเพื่อทำผลบุญให้ประจักษ์แก่มนุษย์ทั้งหลาย กราบทูลเรื่องถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว จึงกล่าวแก่ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะตรัสก็โดยถามปัญหาเทวดาทั้งหลายตอบท้าวสักกะนั้นก็ดี ตอบท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระก็ดี ก็โดยตอบปัญหาเหมือนกันโดยในดังกล่าวมานี้ คาถาวิมานวัตถุ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระเถระทั้งหลายและเทวดาทั้งหลายกล่าวก็โดยถามปัญหา และเทวดาทั้งหลายกล่าวไว้ในที่นั้นๆก็โดยตอบปัญหานั้น ภายหลังพระธรรมสังขาหกาจารย์ทั้งหลายผู้สังคายนาพระธรรมวินัย รวบรวมยกขึ้นสู่สังคีติ ว่าวิมานวัตถุอย่างเดียวก็การตอบบทว่าใครกล่าวเป็นต้น โดยสังเขปทั่วๆไปในวิมานวัตถุนี้เท่านี้ก่อน ส่วนอาจารย์พวกอื่นๆกล่าวว่า วันหนึ่งท่านพระมหาโมคคัลลานะไปในที่ลับหลีกเร้นอยู่ เกิดใจปริวิตกอย่างนี้ว่า ปัจจุบันนี้มนุษย์ทั้งหลายเมื่อความถึงพร้อมแห่งวัตถุคือไทยธรรมความถึงพร้อมแห่งบุญญาเขตคือทักขิไณยบุคคล และความถึงพร้อมแห่งจิตเลื่อมใสของตนคือเจตนา แม้ไม่มีก็ยังพากันทำบุญนั้น บังเกิดในเทวโลกเสวยสมบัติอันโอฬารถ้ากระไร เราจาริกไปในเทวโลกทำเทวดาเหล่านั้นเป็นประจักษ์พยานให้กล่าวบุญตามที่พวกเขาสั่งสมไว้ และผลบุญตามที่ได้ประสบ แล้วกราบทูลความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเป็นดังนั้น พระศาสดาของเรา เมื่อทรงแสดงผลกรรมให้ประจักษ์ชัดแก่มนุษย์ทั้งหลาย เหมือนดังทรงทำพระจันทร์เพ็ญอุทัยขึ้น ณพื้นนภาอากาศ ทรงชี้ความที่บุญทั้งหลาย แม้ประมาณเล็กน้อย ก็ยังมีผลโอฬาร โดยศรัทธาความเชื่อ ได้ทรงกระทำวิมานวัตถุนั้นๆ ให้เป็น วัตถุปปัตติเหตุเกิดขึ้น แล้วจักทรงประกาศพระธรรมเทศนาได้ยิ่งใหญ่ พระธรรมเทศนานั้นก็จะเป็นประโยชน์เกื้อกูล ความสุขแก่ชนเป็นอันมาก แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ท่านลุกขึ้นจากอาสนะ นุ่งผ้าสองชั้นย้อมดีแล้วผืนหนึ่ง อีกผืนหนึ่งห่มเฉียงบ่า เปรียบดังฟ้าแลบ มีลำสายคล้ายหิง ตามธรรมชาติ หยาดมหาหิงคุ และเปรียบดังยอดเขาอัญชันคีรีที่เดินได้ ซึ่งฉาบด้วยแสงสนธยา ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้ว นั่งณที่สมควรส่วนหนึ่ง กราบทูลความประสงค์ของตน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตแล้ว ก็ลุกจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำประทักษิณเวียนขวา เข้าจตุตถฌานอันเป็นบาทแห่งอภิญญา ออกจากจตุตถฌานนั้นแล้ว ก็ถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงสภพ ในทันทีนั้น โดยกำลังฤทธิ์จึงไถ่ถามถึงบุญญกรรมตามที่เทวดาทั้งหลายนั้นๆ สร้างสมไว้ เทวดาเหล่านั้นก็บอกกล่าวแก่ท่าน ท่านกลับจากดาวดึงส์นั้นมายังมนุษยโลกแล้ว กราบทูลเรื่องนั้นทั้งหมดถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยทำนองที่เป็นไปในดาวดึงสภพนั้น พระศาสดาก็ได้ทรงรับทราบเรื่องนั้นแล้ว ทรงทำวิมานวัตถุนั้นให้เป็นวัตถุปปัตติเหตุ คือใช้ปรารภการเกิดเรื่อง ที่ยกขึ้นมาเป็นหัวข้อ เพื่อดึงดูดความสนใจแล้ว ทรงแจกแจงแสดงธรรมโดยพิสดาร โปรดบริษัทที่มาประชุมกันแล อิทธิวิมานวัตถุ ปีทวักวันนาที่หนึ่ง อรรถกถา ปฐมปีทวิมาน แม้ปีทวิมาน เรื่องที่หนึ่ง ในปีทวักที่หนึ่งนั้น มีวัตถุปฏิเหตุเกิดเรื่องดังต่อไปนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะ กรุงสาวัตถี พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงถวายอสัตถิสถาน7 วัน แด่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ท่านอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐี ก็ถวาย3 วัน พอสมควรแก่อสทิสทานนั้น นางวิสาขามหาอุบาสิกา ก็ถวายมหาทานเหมือนอย่างนั้น ประวัติความเป็นไปแห่งอสทิสทานได้ปรากฏทั่วชมพูทวีป ครั้งนั้น มหาชนยกเรื่องขึ้นพูดกันในที่นั้นๆว่า ทานจักมีผลมากด้วยการบริจาคสมบัติมากมายอันโอฬารอย่างนี้หรือ หรือจักมีผลมาก แม้ด้วยการบริจาคพอสมควรแก่ทรัพย์สมบัติของตน ภิกษุทั้งหลายฟังคำนั้นแล้ว ก็กราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทานมิใช่จักมีผลมาก ด้วยการถึงพร้อมแห่งปัจจัยไทยธรรมอย่างเดียว ที่แท้ ทานจักมีผลมาก ก็ด้วยความถึงพร้อมแห่งจิตที่เลื่อมใส และด้วยความถึงพร้อมแห่งบุญญาเขต ทักขิไณยบุคคล เพราะฉะนั้น ทานวัตถุ เพียงสักข้าวกำมือหนึ่งก็ดี เพียงผ้าเก่าผืนหนึ่งก็ดี เพียงเครื่องลาดทำด้วยหญ้าก็ดี เพียงเครื่องลาดทำด้วยใบไม้ก็ดี เพียงสมอดองน้ำมูตรเน่าก็ดี บุคคลมีจิตเลื่อมใสแล้ว ตั้งไว้ในทักขิไณยบุคคล ทานแม้นั้นก็จักมีผลมาก รุ่งเรืองมาก แผ่ไพศาลมากดังนี้ จริงอย่างนั้น ท้าวสักกะจอมทวยเทพ ก็ตรัสถ้อยคำเป็นคาถาดังนี้ว่า นัตถิจิตเตปสันนัมหิ อัปปิกานามทักขินา ตถาคเตวาสัมพุทเท อทวาตัสสะสาวเก เมื่อจิตเลื่อมใสในพระตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทักขิณาไม่ชื่อว่าน้อยเลย ถ้อยคำนั้นได้แพร่ไปทั่วชมพูทวีป มนุษย์ทั้งหลายพากันให้ทานตามสมควรแก่ทรัพย์สมบัติ แก่สมณพราหมณ์ คนยากไร้ คนเดินทางไกล วณิพก และยาจกทั้งหลาย ตั้งน้ำดื่มไว้ที่ลานเคหะ ปูอาสนะไว้ที่ซุ้มประตู สมัยนั้น พระเถระผู้ถือปิณฑปาติกะธุดงค์เป็นวัดรูปหนึ่ง มีอากัปกิริยาก้าวไปถอยกลับ เหลียวแลคู่แขน เหยียดแขนหน้าเลื่อมใส ทอดจักษุลงถึงพร้อมด้วยอิริยาบถ เที่ยวบิณฑบาต ก็มาถึงเรือนหลังหนึ่ง ในเวลาจวนแจ ในเรือนหลังนั้น กุลธิดาผู้หนึ่งถึงพร้อมด้วยศรัทธาเห็นพระเถระก็เกิดความเคารพความนับถือมากเกิดปีติโสมนัสอย่างโอฬาร จึงนิมนต์ให้ท่านเข้าไปยังเรือน ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์จัดตั่งของตนปูผ้าเนื้อเกลี้ยงสีเหลืองบนตั่งนั้นถวาย เมื่อพระเถระนั่งเหนือตั่งนั้นแล้วนางคิดว่าบุญญาเขตสูงสุดนี้ปรากฏแก่เราแล้วก็มีจิตเลื่อมใส เลี้ยงดูด้วยอาหารตามสมควรแก่ทรัพย์สมบัติ ทั้งนางก็พัดถวายพระเถระฉันเสร็จแล้วกล่าวธรรมีกถาประกอบด้วยทานมีการถวายอาสนะถวายอาหารเป็นต้นแล้วก็หลีกไป สตรีผู้นั้นพิจารณาถึงทานของตนและธรรมีกถานั้นอันปีติถูกต้องกำซาบไปทั่วเรือนร่างจึงได้ถวายตั่งแม้นั้นแก่พระเถระ สมัยต่อมาจากนั้นสตรีผู้นั้นเกิดโรคอย่างหนึ่งตายไปบังเกิดในวิมานทองขนาด12 โยชน์ ที่ภพดาวดึงส์นางมีเทพอัปสร 1,000 เป็นบริวาร ก็ด้วยอำนาจที่นางถวายตั่งเป็นทาน จึงบังเกิดบัลลังก์เตียงตั่งแท่นทองคำ ลอยไปในอากาศแล่นเร็วชั้นบนมีราชรถสวดทรงดังเรือนยอด ด้วยเหตุนั้น วิมานนี้จึงเรียกว่าปีถวิมานแท้จริงวิมานต่างนั้นเป็นทองส่องให้เห็นความเหมาะสมกับกรรม เพราะนางลาดผ้าสีทองถวายชื่อว่าแล่นไปเร็วเพราะกำลังปีติแรงชื่อว่าไปได้ตามชอบใจเพราะนางถวายแก่ทักขิไณยบุคคลโดยจิตอันชอบ ได้ชื่อว่าประกอบด้วยความงดงามน่าเลื่อมใสพร้อมสรรพ เพราะสมบัติคือความเลื่อมใสอันโอฬาร ต่อมาวันมหรสพวันหนึ่ง เมื่อเทวดาทั้งหลายพากันไปสวนนันทนวันเพื่อเล่นกรีฑา ในอุทยานด้วยอานุภาพอันเป็นทิพย์ของตนของตน เทวดาองค์นั้นทรงนุ่งผ้าทิพย์ประดับด้วยทิพยาภรณ์ มีเทพอัปสร 1,000 เป็นบริวารก็ออกจากภพของตนขึ้นสู่วิมานต่างนั้น ส่องแสงสว่างดังดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โดยรอบ ด้วยเทวฤทธิ์ยิ่งใหญ่ ด้วยสิริโสภาคตรการไปยังอุทยาน ก็สมัยนั้นท่านพระโมคคัลลานะเที่ยวเทวจารีกไปโดยในที่กล่าวแล้วในหนหลัง เข้าไปยังภพดาวดึงส์แสดงองค์ไม่ไกลจากเทวดาองค์นั้น เทวดาองค์นั้นเห็นท่านก็มีความเลื่อมใส มีความเคารพ มีกำลังพรั่งพร้อม จึงรีบลงจากบัลลังก์เข้าไปหาพระเถระ กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วยืนนมัสการประคองอัญชลีอันรุ่งเรือง ด้วยทศนคสโมทาน ชุมนุม10 นิ้ว พระเถระเห็นประจักษ์ถึงกุศลและอกุศล ตามที่เทวดาองค์นั้น และสัตว์เหล่าอื่นสั่งสมไว้ ด้วยความแตกฉานแห่งกำลังปัญญา โดยอานุภาพแห่งยถากัมมูปคญาณ ญาณที่รู้แจ้งว่าสัตว์ผู้นี้เข้าถึงภพนั้นๆ ด้วยกรรมอันใดของท่าน เหมือนผลมะขามป้อมที่วางไว้บนฝ่ามือก็จริงอยู่ แต่ถึงอย่างนั้น เพราะเหตุที่ปัญญาญาณในการทบทวนเรื่องราวในอดีต และกรรมที่ตนได้ทำไว้ ย่อมบังเกิดมีโดยธรรมดาแก่เทวดาทั้งหลาย ในขณะที่อุบัติบังเกิดเป็นเทวดา คือเทวดาทุกองค์ ย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่า เราจุติมาจากไหนหนอ จึงมาอุบัติในภพนี้ เราทำกุศลกรรมอะไรหนอ จึงได้สมบัตินี้ และญาณย่อมเกิดแก่เทวดานั้น ตามเป็นจริงแท้แล ฉะนั้น พระเถระประสงค์จะให้เทวดาองค์นั้น กล่าวกรรมที่ทำไว้แล้ว กระทำการป่าวประกาศ เปิดเผยผลกรรม ให้ประจักษ์แก่โลกมนุษย์ พร้อมทั้งเทวโลก จึงถามว่า ดูก่อนเทพธิดา ผู้ประดับองค์ทรงมาลัยดอกไม้ ทรงพัตราภรณ์สวยงาม วิมานตั่งทองของท่านโอฬารเร็วดังใจ ไปได้ตามปรารถนา ท่านส่องแสงประกายดังสายฟ้าแลบลอดหลืบเมฆ เพราะบุญอะไร วรรณะของท่านจึงเป็นเช่นนี้ เพราะบุญอะไร ผลนี้จึงสำเร็จแก่ท่าน และโภคะทุกอย่างที่น่ารัก จึงเกิดแก่ท่าน ดูก่อนเทพีผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามท่าน ครั้งเกิดเป็นมนุษย์ ท่านทำบุญอะไร เพราะบุญอะไร ท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และวรรณะของท่านจึงสว่างไสวไปทุกทิศ เทวดานั้นดีใจถูกท่านพระโมคคัลลานะถาม ครั้นแล้วจึงพยากรณ์ปัญหาของกรรมที่มีผลอย่างนี้ว่า ครั้งเกิดเป็นมนุษย์ในหมู่มนุษย์ ดิฉันได้ถวายอาสนะแก่เหล่าภิกษุที่มาถึงเรือน ได้กราบไหว้ ได้ทำอัญชลีประนมมือ และได้ถวายทานตามกำลัง เพราะบุญนั้นวรรณะของดิฉันจึงเป็นเช่นนี้ เพราะบุญนั้นผลนี้จึงสำเร็จแก่ดิฉัน และโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดแก่ดิฉัน ข้าแต่ท่านภิกษุผู้มีอานุภาพมาก ดิฉันขอบอกแก่ท่าน ครั้งเกิดเป็นมนุษย์ ดิฉันได้ทำบุญอันใดไว้ เพราะบุญอันนั้น ดิฉันจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และวรรณะของดิฉันจึงสว่างไสวไปทุกทิศ ครั้นเทวดาองค์นั้นพยากรณ์ปัญหาอย่างนี้แล้ว ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็แสดงธรรมโดยพิสดาร เทศนานั้นเป็นประโยชน์แก่เทวดาองค์นั้น พร้อมกับบริวาร พระเถระจากเทวโลกนั้นกลับมาสู่มนุษยโลก กราบทูลเรื่องนั้นถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าทุกประการ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำเรื่องนั้นให้เป็นอัตถุปปติเหตุเกิดเรื่องแล้ว ทรงแสดงธรรมโปรดบริษัทที่มาประชุมกัน ธรรมเทศนานั้นได้มีประโยชน์อย่างยิ่งแล จบอรรถกถาปฐมปิฐวิมาน